รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน พ.ศ. 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขาณุวรลักษบุรี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกำแพงเพชร ประชาสัมพันธ์พร้อมรับสมัครนักศึกษาประจำภาคเรียนที่ 1/2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขาณุวรลักษบุรี ภายใต้การบริหารงานของนางดุจเดือน คำวัง รองผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดกำแพงเพชร ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกำแพงเพชร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขาณุวรลักษบุรี ได้มอบหมายให้บุคลากร สกร.อำเภอขาณุวรลักษบุรี ดำเนินการประชาสัมพันธ์พร้อมรับสมัครนักศึกษา สกร.ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ทั้ง 3 ระดับ ในหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 มีนักศึกษาสมัครเรียนทั้งสิ้น ณ วันที่ 26 เมษายน 2567 จำนวน 70 คน รักการอ่าน 2 เมษายน 2567 เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2567 นางดุจเดือน คำวัง รองผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดกำแพงเพชร ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสำนักงาน สกร.จังหวัดกำแพงเพชร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.อำเภอขาณุวรลักษบุรี ได้มอบหมายให้นางธัญมน โอมณีเขียว พร้อมด้วยบุคลากรครู และนักศึกษา สกร.อำเภอขาณุวรลักษบุรี จำนวน 33 คน จัดกิจกรรมเนื่องในวันรักการอ่าน 2 เมษายน 2567 วันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยได้ดำเนินการดังนี้ ร่วมลงถวายพระพรชัยมงคล และจัดกิจกรรมไหว้สวย รวยวาจาไพเราะ ให้ตัวแทนนักศึกษาอ่านบทกลอนในพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จากนั้นตัวแทนนักศึกษาก้มกราบและไหว้เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และกิจกรรมแบบทดสอบความรู้เกี่ยวกับสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเนื่องในวันรักการอ่าน 2 เมษายน 2567 ลำดับสุดท้าย บุคครูบุคลากรพร้อมตัวแทนนักศึกษา กล่าวคำถวายพระพรชัยมงคล โดยพร้อมเพรียงกัน เป็นการร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นอันเสร็จสิ้นกิจกรรมในครั้งนี้ กิจกรรมจิตอาสา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอขาณุวรลักษบุรี ภายใต้การบริหารงานของนางดุจเดือนคำวัง รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชร ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร.จังหวัดกำแพงเพชร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอขาณุวรลักษบุรี ได้มอบหมายให้นางธัญมนโอมณีเขียวนำบุคลากรสกร.อำเภอขาณุวรลักษบุรี เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ณ วัดน้อยวรลักษณ์หมู่ที่ 4 ตำบลแสนตอ โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยการปลูกต้นไม้ การตัดหญ้า การทำความสะอาด กวาดเศษใบไม้บริเวณ รวมและอื่นๆ ประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการครูอาสาสมัครครูกศน.ตำบลครั้งที่ 1 1 ตุลาคม 2566 ถึง 31 มีนาคม 2567 เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขาณุวรลักษบุรี ได้ดำเนินการจัดให้มีการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการครูอาสาสมัครครูกศน.ตำบลครั้งที่ 1 ระหว่าง 1 ตุลาคม 2566 ถึง 31 มีนาคม 2567 พร้อมด้วยบรรณารักษ์ผู้เข้ารับการประเมินได้แก่ครูอาสาสมัครจำนวน 3 ท่าน ครูกศน.ตำบล 11 ท่าน และบรรณารักษ์ห้องสมุดจำนวน 1 ท่าน รวมทั้งสิ้น 14 ท่าน โดยมีคณะกรรมการผู้ประเมินดังนี้ 1. นางดุจเดือนคำวังประธานกรรมการ 2. นายมงคลพายชมพูนุชกรรมการ 3. นางธัญมนโอมณีเขียวกรรมการ กิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติบูรณาการความร่วมมือ บริหารการสาธารณภัย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอขาณุวรลักษบุรีภายใต้การบริหารงานของนางดุจเดือนคำวัง รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดกำแพงเพชรปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสำนักงานสกร.จังหวัดกำแพงเพชร รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกร.อำเภอขาณุวรลักษบุรี ได้มอบหมายให้บุคลากรสกร.อำเภอขาณุวรลักษบุรีนำนักศึกษาสกร.อำเภอขาณุวรลักษบุรี เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัติบูรณาการความร่วมมือบริหารการสาธารณภัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 กิจกรรมการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยและภัยแล้ง โครงการขุดลอกลำคลองสาธารณประโยชน์ ณ บ้านประชารวมใจ หมู่ 16 ตำบลบ่อถ้ำ อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร